พันตำรวจเอกชัยพรพานิชอัตรา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกวรวัฒน์มะลิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพล พันตำรวจโทกิติพงษ์ขวัญเสน่ห์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพล พร้อมด้วยชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรพล ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมยาเสพติดที่หน้าสถานีตำรวจภูธรพลเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2554 เวลา 16:30 น.สืบเนื่องจากชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพลได้จับกุมตัวนายมนัสหรือนัทกาดนอกอายุ 19 ปี อยู่บ้านเลขที่ 139 หมู่ 8 บ้านโนนเมือง ตำบลโนนขา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ได้ที่หน้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 5 พฤษภาคม 2554 พบยาบ้า 2 เม็ด โดยรับว่าซื้อยาบ้ามาจากนายแวนหรือแพนหรือนายชัยเลิศคนเพียร เจ้าหน้าที่เลยทำการล่อซื้อโดยโทรศัพท์ติดต่อขอซื้อจำนวน 10 เม็ดราคา 2,500 บาท นายชัยเลิศคนเพียรให้ไปรับของที่ห้องพักหมายเลข 1 หอพักใบย่า บ้านตำแย ตำบลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายจักริดเพียรชนะหรือกวางรออยู่ภายในห้อง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เดินทางไปถึงหอพักดังกล่าวเมื่อเวลา 12:30 น.เมื่อซื้อยาบ้าได้จำนวน 10 เม็ดแล้ว เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าทำการจับกุมและตรวจค้นภายในห้องของนายจักริดพบยาบ้าอีกจำนวน 70 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกล่องยาสีฟันสีเขียววางไว้ในห้องน้ำผลการจับกุมในครั้งนี้ได้ของกลางยาบ้าจำนวนทั้งหมด 82 เม็ดโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องและเงินล่อซื้อ 2,500 บาท โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหานายมนัสกาดนอกมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมายนายจักริดเพียรชนะข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมายและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการกับ2ผู้ต้องหาเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับแนวทางการป้องกันและปราบปรามของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนั้นพันตำรวจเอกชัยพรพานิชอัตรารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า
ในส่วนของยาเสพติดเนี่ยตอนนี้นโยบายของท่านผู้บัญชาการ พลตำรวจโทสมพงษ์คงเพชรศักดิ์นะผู้บัญชาการภาค 4 แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีนิคมอิเจียดฉายนะครับ ได้ กำหนดแนวทางจุดตรวจเข้มแข็งไว้ นั่นหนึ่งนะครับสองก็คือว่าชุดสกัดกั้นไล่ล่า ตามจุดด่านลอยหรือการจู่โจม ที่ทางนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ Frog jump คือเมืองพลเนี่ยกำลังกำหนดโครงการ Frog Jump คือ ติดตามอย่างกระชั้นชิดเนี่ยนะฮะไอ้พวกที่ ติดยาเสพยา จำหน่ายยาและค้าพวกนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้กระจาย ยาเสพติดเนี่ยไปให้ลูกหลานในอนาคต ทีนี้เนี่ยในส่วนของนโยบายที่จะเป็นจริงเป็นจังก็ต้อง ให้พวกทีมปฏิบัติงานนะครับ ร่วมมือกัน ทีนี้เนี่ยตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยของการกระจายของยาเสพติดเนี่ยมันขยายจากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็ต้อง มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งในการประชุมของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะมีการประชุมแลกเปลี่ยนในระดับผู้กำกับการ เพื่อจะ มาบูรณาการในเรื่องของข้อมูล นะครับที่ไหนมีอะไรและก็ข้อมูลนอกเหนือจากจังหวัด นะครับในส่วนนี้ ก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ครับเพราะว่า ลูกหลานเราเนาะและประเทศเรา เราก็ไม่อยากให้ มันพิกลพิการด้วยยาเสพติดตะกี้ถามผู้ต้องหาทั้งของสองคนว่าหลังจากนี้ไปแล้วถ้าเกิดออกมาไม่อยากทำอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมเนี่ยและใจอ่อน พวกนี้นะฮะก็ยังจะไปทำอีกนั้นก็ฝากไว้ให้กับประชาชนพลเมืองดี มีแจ้งเบาะแสที่ไหนนะครับแจ้งได้ทุกสถานีนะครับทั่วประเทศด้วย นะครับหากตำรวจใดไม่ทำงานนะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น มี ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ภูธรจังหวัด ไปร้องทุกข์เลยว่าตำรวจคนไหนชื่ออะไรไม่ทำติดยาอย่างไรแจ้งเลยนะครับแจ้งเลย เราจะรีบดำเนินการตอนนี้ตำรวจติดยาให้ออกไปแล้วรายหรือ2รายนะครับและส่วนที่มีแนวโน้มพฤติกรรมอยู่เนี่ย ติดตามอยู่และดำเนินคดีด้วย นะครับเราจริงจังในเรื่องนี้ ก็ฝากประชาชน ก็จะพยายามให้เกิดความสงบสุขให้มากที่สุด ครับ